สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับแหมผมหายหน้าหายตาไปน่าจะสองวันอ่ะสามวันไหมสามวันหรือสี่วันอ่ะนะครับก็โอเคนะครับกลับมาแล้วนะฮะภารกิจที่นี่ในช่วงปลายปีก็ถือว่ายุ่งวุ่นวายนะฮะสวมบทบาทหลายอย่างเหลือเกินเป็นนายช่างเป็นอะไรต่างๆที่ไม่เคยทำก็ได้ทำเพราะว่ามันจำเป็นนะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยเคลียร์ปัญหาให้มันจบแต่ก็ยังมีหลายอย่างที่ยังค้างคาอยู่นะครับอ่ะขออภัยนะหายไปไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งข่าวกันไปเนาะวันนี้ก็ยี่สิบเจ็ดแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆที่เดินทางถึงจุดหมายปลายทางถึงบ้านเกิดเมืองนอนแล้วนะฮะก็โอเคยินดีด้วยนะครับแต่ใครที่วางแผนจะเดินทางวันนี้พรุ่งนี้หรือวันไหนก็แล้วแต่นะครับขออวยพรตรงนี้เลยนะครับให้เพื่อนๆเดินทางสะดวกปลอดภัยรวดเร็วนะครับถึงจุดหมายปลายทางอย่างสวัสดิภาพ สายกินสายดื่มอย่าเพิ่งรีบร้อนนะฮะให้มันถึงบ้านให้มันถึงจุดหมายปลายทางเสียก่อนค่อยจัดหนักจัดเต็มกันนะครับเอาล่ะนะฮะคงมีประเด็นมากมายต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่นะครับผมก็ได้แต่ติดตามแต่ไม่มีเวลาที่จะได้มาคุยทำคลิปทำคอนเทนต์ทำโพสต์อะไรต่างๆเลยนะฮะวันนี้ก็จะถือว่าเป็นวันแรกในรอบหลายวันที่กลับมาขออนุญาตเล่าถึงเรื่องราวของ Honda กันดีกว่าครับจริงๆแล้ว Honda ก็ถือว่าเป็นค่ายที่ทุ่มเทอย่างหนักเลยนะใน ฤดูกาล สองพันยี่สิบเจ็ด กับรถแข่งเจเนอเรชันใหม่รถ แปดร้อยห้าสิบ cc ฮะที่กำลังจะมาพร้อมกับกฎกติกาทุกสิ่งทุกอย่างเอาง่ายๆว่า ถือว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านยุคครับในยุค หนึ่งพัน cc เนี่ยในปีหน้าก็จะเหลือแค่ปีสุดท้ายปีเดียวฮะ ตอนนี้ มีในในปีนี้นะฮะจะมีสองทีมแล้วใช่ไหมครับที่เขาเอารถ แปดร้อยห้าสิบ cc หรือว่ารถใหม่เนี่ยนะ มาลงสนามนะครับจริงอยู่ฮะแม้ว่าจะเป็น private test แต่เราก็ได้เห็นภาพได้เห็นคลิปช็อตสั้นๆที่ทั้ง เค ที เอ็ม แล้วก็ Honda เนี่ยได้เอามาลงเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ายส้มก็ไปลงที่เฮเรสในสเปนนะครับในประมาณสัก สามสัปดาห์ก่อนเรานั้นฮะ แต่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณ เจ็ดแปด วันที่ผ่านมาเนี่ย Honda ก็เอาบ้างฮะ ก็วางแผนไว้ดิบดีเลยนะ ก็คือใช้เวลาสามวันเลยนะครับ <coughs> ในการที่จะเอาเครื่องยนต์ แปดร้อยห้าสิบ cc เนี่ยไปทดสอบที่เซปังเซอร์กิตมาเลเซีย ถือว่ามันมันตรงโจทย์ตรงประเด็นมากๆตรงที่ว่าสนามเนี้ย มันก็เป็นสนามที่ใช้ Pre-season Test แล้วก็เป็นสนามที่ครบเครื่องครบครันจริงๆเพราะว่า มีทางตรงที่ยาวแม้ว่าจะไม่ได้ยาวที่สุดแต่ก็คือยาวในระดับที่ค่อนข้างยาวอ่ะ เกือบเกือบหนึ่งกิโลฮะเก้าร้อยกว่าเมตร มีโค้งหลายรูปแบบมากครับ ทั้งโค้งลักษณะของเอ่อโค้งสั้นโค้งยาว อ่าโค้งแคบโค้ง อะไรต่างๆ คือเหมาะมากให้กับการทดสอบยางเก็บข้อมูลของยางประมาณนั้นครับ แต่นะฮะ Honda โชคร้ายเหลือเกิน ก็คือสามวันที่ไปเนี่ยนะครับฝนตก อย่างเราได้เห็นนะฮะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะถึงตอนนี้เสียด้วยซ้ำนะนะภาคใต้ของเราเนี่ยหลายๆจังหวัด ไม่ได้จะมีแต่เพียงสงขลาหาดใหญ่นะฮะที่อื่นๆก็ด้วย ดังนั้นมาเลเซียกับแถวๆภาคใต้เรามันก็อยู่ในโซนๆเดียวกันนะผมว่ามันก็ไม่ได้ว่าใกล้ว่าไกลเท่าไหร่นักใช่ไหมล่ะ ดังนั้นสามวันของ Honda ที่อยู่ในเซปังเนี่ย โอ้ฝนตกเลยฮะฝนตกเลย เลยได้ข้อมูลที่ แบบว่าไม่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 เพียงพอนะฮะก็ถือว่าเสียแผนเลย นาคากามินะครับทากากินาคากามินักขับหมายเลขสามสิบซึ่งเป็น test rider ของ Honda เนี่ยรับหน้าที่ถ่ายทอดรับหน้าที่ในการที่จะเอารถเนี่ยลงนะครับไปทดสอบ อืมก็จะมี test rider เนี่ยสามคนจริงๆผมไม่มั่นใจเอาตรงๆฮะว่าสเตฟานบราเดอร์บทบาทหน้าที่ของเขาเนี่ยประมาณไหนยังไงบ้างตอนนี้ใครรู้ก็บอกให้กันฟังหน่อย หมายเลขหกครับซึ่งเป็น test rider คนเก่าเลยนะครับที่อยู่มาอย่างยาวนานเนี่ย แต่ในปีนี้ก็จะเพิ่มมาสองคนใช่ไหมก็คือทากากินาคากามิผู้ซึ่งได้ลงในรอบนี้ แล้วก็อเลสเอสปาการโร อันนี้เป็นสองนักแข่งจาก MotoGP นะครับที่ retire ออกมาแล้วก็มาเป็นนักขับทดสอบก็คือ Honda ก็จะมีสามคนแล้วแล้วคนแรกไปไหน ไม่ค่อยเห็นข่าวเห็นข่าวเท่าไหร่นะครับเข้าใจว่าอาจจะทำงานเรื่องของข้อมูลเรื่องของอะไรหรือเปล่านะผมก็ไม่มั่นใจจุดนี้ฮะ แต่ในส่วนของคนที่อยู่หน้าสื่อคนที่ได้ลงสนามบ่อยๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นสองคนนี้นะครับทั้งนาคากามิแล้วก็ เอสปาการโร ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ทราบข้อมูลมาว่าเขาจะแบ่งงานกันหมายถึงว่าเป็นข้อมูลจากเอสปาการโรนะ รถ แปดร้อยห้าสิบ cc ในช่วง ครึ่งแรกของฤดูกาลคือรวมรวมถึงตอนนี้ด้วยนะตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงช่วงพัก summer break ก็คือช่วงกลางฤดูกาลในปีหน้า สองพันยี่สิบหก เนี่ย รถ แปดร้อยห้าสิบ cc เนี่ยนาคากามิจะเป็นคนใช้เดี่ยวเลย จะเป็นคนลงทดสอบเก็บข้อมูลนู่นนี่พัฒนาอะไรประมาณนั้น แต่ รถ หนึ่งพัน cc ซึ่งก็ยังคงจะต้องใช้แข่งขันอยู่ในปีหน้าไงปีสุดท้ายเนี่ย อันนี้ อเลส เอสปาการโร เขาจะทำหน้าที่ พอ ผ่านไปครึ่งหลังของฤดูกาลนะครับจบ summer break แล้วเนี่ยเอสปาการโรก็จะไปสมทบกับนาคากามิ ถ้าเป็นแนวทางนี้นั่นหมายความว่า Honda อาจจะ เรียกว่าไม่ได้พัฒนาอะไรต่อแล้วในช่วงหลังฤดูกาล หมายผมหมายถึงรถ หนึ่งพัน cc อาจจะแบบว่าก็ไม่เชิงว่าปล่อยปล่อยจอยนะครับแต่แต่เขาจะไปให้ความสำคัญกับรถ แปดร้อยห้าสิบ cc มากขึ้นเพราะว่าทีมงานทดสอบก็จะไปอยู่ตรงนั้น นี่นี่คือแผนแผนที่ ทั้งนักแข่งนะครับเขาได้ บอกให้เราฟัง ตามจริงแล้วมันมันก็โอเคนะครับมันมันก็เป็นเป็นสิ่งที่เขาอาจจะมีแผนแล้วก็สามารถที่จะพูดได้บอกได้แต่บางอย่างมันก็เป็นอะไรที่ มันก็เกินนะครับที่ที่จะมาตั้งตัวทันอย่างฝนตกอย่างเงี้ยเอาเห็นไหม นะครับฝนตกเนี่ยคือลองลองคิดกลับกันนะฮะถ้าสมมติว่าฝนไม่ตกเนี่ยผมว่าโอ้โห เราจะได้เห็น การทำงานที่แบบ เข้มเข้มข้นเลยนะสามวันแล้วไปไปถูกที่เลยผมเลยคิดว่าเฮ้ย Honda นี่สงสัยแบบว่าทุ่มหนักๆทุ่มสุดตัว หลายๆคนบอกแฟนๆของค่ายนี้บอกว่า สองพันยี่สิบเจ็ด Honda จะกลับมา หรือแม้กระทั่งนักแข่งของ Honda ก็มีความมั่นใจนะครับว่าการเตรียมงานของพวกเขาในตอนนี้อย่าง หนักหน่วงอย่างเข้มข้นเนี่ย จะส่งผลให้พวกเขาสามารถกลับสู่เส้นทางในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ได้ เราเราก็ก็เห็นนะครับความความทุ่มเทของพวกเขาตรงนี้กันใช่ไหมล่ะ อืม สุดท้ายก็เจอฝนมา แต่นะครับใครที่ติดตาม ไอ จี นะครับ Instagram ของทางทากากินากากามิเนี่ย จะได้เห็นช็อต นะหรืออาจจะเป็นสื่อต่างๆนะครับที่เอาก๊อปเอาคลิปคลิปอะไรมาลงเนี่ยอาจจะเห็นใช่ไหม ว่าเสียงมันจะมีความแปลกไปไหม เพื่อนๆมองยังไงฮะ คือผมผมผมไม่มั่นใจเรื่องของ body ของรถนะเอาจริงๆ ไม่มั่นใจนะครับว่า มันมันจะอย่างนี้ไหมซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามันมันน่าจะยังยังไม่ฮะแต่เครื่องยนต์เนี่ยคือต้องเป็นของจริงแล้วล่ะเครื่องยนต์เนี่ย แต่ body รถมันสามารถที่จะ เปลี่ยนไปได้เพราะว่าตอนนี้มันก็มีหลายอย่างนะครับที่ยังไม่ไม่เสร็จไม่สิ้นเนาะมันสามารถที่จะดีไซน์ออกแบบแตกต่างกันได้นะครับ swing arm ยังไงแชสซียังไงอ่านะฮะแต่เราได้เห็นรถบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมมันดูโย่งๆขึ้นนะ ปกติเนี่ย นากากามิก็ไม่ใช่นักแข่งที่ตัวตัวเตี้ยตัวเล็กนะฮะก็สูงระดับหนึ่งอ่ะ แต่พอขึ้นเนี่ยทำไมรู้สึกว่า เหมือนมันโย่งๆขึ้น อืมนะครับแล้วก็เสียงเนี่ย อันนี้ชัดเจนเลยนะครับคือฟังออกเลยว่าแตกต่างจาก ของเดิมเนี่ยชัดเจนเลยนะ อ่านะครับพอไปฟัง อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี กับไอ้รถ แปดร้อยห้าสิบ cc ที่เป็นช็อตสั้นๆที่นากากามิเอา เอาลงไปเนี่ย อืมนะครับจะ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 แยกกันชัดเจนเหล่าจริงนะฮะต่อให้ ดูรถแข่งไม่เป็นยังไงก็ตามแต่เอามาฟังสองเสียงใส่กันเนี่ย ไม่เหมือนกันฮะไม่เหมือนกันอืมประมาณนั้นชัดเจนผมผมว่ามันมันชัดกว่า กว่า เค ที เอ็ม อยู่นะหรือยังไงไม่รู้อะ เค ที เอ็ม มันอาจจะเป็นช็อตที่ อาจจะวิ่งกันแบบมาปื๊ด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 มาเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอาจจะฟังดูเหมือนรอบมันก็ต่างกัน แต่ ของ Honda เนี่ยเราได้ยินตั้งแต่ตั้งแต่สตาร์ทเลยนะฮะใช่ไหมเออตั้งแต่สตาร์ทตั้งแต่วิ่งช้าๆไปมันก็ได้เห็นเอ่อตั้งแต่รอบเดินเบาเนี่ยชัดเจน นะครับประมาณนั้น เรื่องของชื่อก็น่าสนใจเหมือนกันนะเรื่องของชื่อนะครับ อืมปกติเนี่ย ก็จะเป็น อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ใช่ไหมครับรถแข่งของ Honda เนี่ยนะ แต่ตรงนี้เนี่ยจะไปใช้ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ไม่ได้แล้วนะ จะต้องไปใช้รหัสใหม่ซึ่ง ถ้าเราเราแบบว่าไม่ต้องคิดลึกอะไรนะแบบว่าพูดไปแบบว่าผ่านๆไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็น อาร์ ซี สองหนึ่งสี่ ใช่ไหมฮะตามตามตามทั่วไปควรจะเป็นประมาณนั้น อ่าแต่จำได้ว่าเอ๊ะมีมีท่านหนึ่งนะฮะใน Facebook บอกกับผมท่านนี้ก็เป็นแฟน เอฟ ซี ตัวยงของของค่าย Honda เลยนะฮะบอกกับผมว่า คนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยชอบเลขสิบสี่อะไรสักอย่างประมาณนั้นแล้วผมก็ก็จับใจความได้ได้ประมาณนี้ เขาก็เลยไม่มั่นใจนะครับว่าเอ๊ะจะเอาเป็นสองหนึ่งสี่หรือเปล่า อาจจะข้ามไป อาร์ ซี สองหนึ่งห้า วี ไหม หรือจะยังไงเออนะครับแต่เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนแน่ๆนะเปลี่ยนแน่ๆครับเปลี่ยนแน่ๆแหละ <coughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี อยู่แล้ว ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแต่จะเปลี่ยนเป็น เอ่อสองหนึ่งสี่หรือ เอ่อ เอฟ ซี ของ Honda ท่านนั้นอาจจะบอกว่าเลขไม่มงคลเท่าไหร่อะไรเงี้ย <laughs> เอาเพื่อนๆมองว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไร ระหว่าง อาร์ ซี สองหนึ่งสี่ กับ อาร์ ซี สองหนึ่งห้า เนี่ย นะครับเอาคงจะต้องได้เฉลยกันละ เพราะว่าเดี๋ยวจะหลังปีใหม่ไปนะฮะก็จะเริ่มทยอยเปิดตัวกัน เดี๋ยวก็คงจะได้ทราบได้รู้กันนะครับว่าจะออกมาอย่างไรกันบ้างผมก็เสียดายแทนจริงๆนะฮะพูดไปแล้วจริงๆตั้งสามวันนะ ฝนก็โอ้ยนะฮะ ไม่ปราณีเอาซะเลย เรานึกถึงยามาฮ่าใช่ไหมในในในปีนี้เนาะ ยามาฮ่าเนี่ยก็ถือว่าทดสอบรถเยอะเหมือนกันนะครับในในสองพันยี่สิบห้าเนี่ย แต่หลายครั้งหลายคราวนะครับที่ไปเจอฝนสกัดดาวรุ่งอ่ะ ขนาดว่า จะไป test แค่วันเดียวก็ยังเจอฝนเลยไป test สองวันก็เจอทั้งสองวันอย่างเงี้ย Honda เนี่ยอาจจะแบบว่าลงทีไรอาจจะไม่ค่อยโดนฝนเลยถือว่าจังหวะดีดวงดีนะฮะอ่าอากาศเป็นใจ แต่พอมาถึงช่วงนี้ซึ่งผมมองว่าสำคัญเลยนะสำคัญฮะ มองว่าสำคัญเลยว่าสามวันถ้าถ้าถ้าทางถ้าคิดในทางกลับกันนะ สมมติว่าไม่มีฝนไม่มีอะไรเนี่ยโอ้โหเราได้มา test ที่เนี่ยตั้งสามวันน่ะ อย่างที่บอกไปครับว่าเซปัง circuit เนี่ยมัน overall จริงๆฮะมันมันทุกอย่างมันมามารวมกันอยู่ตรงนี้ผมหมายถึงว่าจะ test ทุกๆ moment นะครับในการแข่งขันหรือแม้กระทั่งเรื่องของยางของอะไรต่างๆเนี่ยที่นี่เนี่ย หลายๆคนนะครับนักแข่งหลายๆคนเนี่ยบอกว่าต้องเป็นที่นี่นะฮะ ต้องเป็นที่นี่แต่บางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่จริงหรือเปล่าทำไมเขาไม่ค่อยมา test เลยถ้าไม่ใช่ pre-season อ่ะ มันเป็นอย่างนี้มันเป็นเรื่องของการเดินทาง บางท่านอาจจะบอกเนี่ยผมเห็นเนี่ยเขาไปทดสอบที่สเปนที่อิตาลีอ่ามันก็ถูกครับเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นศูนย์กลางนะฮะโดยเฉพาะสเปนเนี่ยใช่ไหม อ่าก็ มันไม่ต้องเดินทางไม่ต้องไกลอะไรใช่ไหมครับทุกค่ายก็จะมีศูนย์บัญชาการอยู่แถวๆนั้นอยู่แล้วถูกปะล่ะเออก็โอเคนะครับตรงนั้นก็สะดวกกว่าก็ไป test ไม่ได้เหตุมีเหตุผลลึกลับซับซ้อนนะฮะจะให้เขาเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่เซปังบ่อยๆเนี่ย มันก็ มองดูมันมันโอเคไหมกับเรื่องของงบประมาณของอะไรต่างๆถูกไหมล่ะใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเซปังเนี่ย Honda ถือว่ามาบ่อยนะ ถ้าถ้าเรายังไม่ลืมนะครับอ่าก็ผมก็จะนำเรื่องราวมาคุยอยู่ตลอดนั่นแหละ ก็มี private test บ่อยเลยครับเอสปาการโลเนี่ยโอ้โหแบบว่าหอบของข้ามน้ำข้ามทะเลมาบ่อยมาก มาที่นี่เนี่ย ได้เห็นแกมาทดสอบเนี่ยนั่นถึงได้บอกว่า Honda เนี่ยโอ้โหถือว่าลงทุนแบบสูงเลยนะจริงๆฮะคำว่าลงทุนไม่ได้ว่าโปเม็ดเงินไปอย่างเดียวนะครับผมหมายถึงว่า มันเข้มข้นมันมันมีวิธีการที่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 แปลกไปนะ ทุกคนลองดูนะครับในในในช่วงเวลา ก่อนหน้านี้เอาเป็นยุคของมาร์คมาร์เกซอยู่ก็ได้นะครับช่วงช่วงปลายๆแล้วอะไรเงี้ย อ่าก็ ที่มี test rider อยู่คนเดียวนะฮะก็คือสเตฟานบราเดอร์หมายเลขหกนะฮะ test rider ชาวชาวเยอรมนีฮะ แล้วก็ทีมงานญี่ปุ่น ก็จะเยอะ ผมจำได้ว่า ครั้งหนึ่งนะฮะหรือกี่ครั้งไม่รู้แต่แต่จำได้แน่ๆอะไรต้องครั้งหนึ่งแล้วก็สเตฟานเนี่ยแกแกออกมาบอกว่าการทำงานหมายถึงว่าทีมทดสอบเนี่ยบางทีเรื่องของภาษาเนี่ยมันสำคัญ การสื่อสารกันอะไรต่างๆเนี่ยแล้วแล้วคนคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาจะไม่ค่อย แบบว่าพูดภาษาอังกฤษกันประมาณนั้นใช่ไหมฮะ มันก็เลยทำให้การทำงานนี่สะดุดอันนี้ผม ผมจำได้ว่าเขาน่าจะพูดปีสุดท้ายที่มาร์กอยู่นั่นแหละ เออเราเรายังเคยคุยกันอยู่นะครับผมได้เก็บมาเป็นประเด็นคอนเทนต์เรื่องนี้อยู่จำได้ฮะ ผมว่าเฮ้ยมันก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะ เป็นมุมมองที่ที่โอเคโอเคนะครับเราบางท่านอาจจะมอง เอฟ ซี ของ Honda เนี่ยอาจจะไม่ค่อยปลื้มสเตฟานบาเดอร์เท่าไหร่ อ่าเห็นเขาลงแข่งลงอะไรอย่างนี้ก็เวลาไม่ได้ดีงามต่างๆเนี่ยหลายๆคนก็บอกอุ้ยเปลี่ยนคนอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่มุมมองเนี่ยผมว่า ตอนนั้นนะรู้สึกว่าให้สะดุดใจเลยเฮ้ยมัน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 มีส่วนนะแล้วมันก็เป็นมุมมองที่ ไม่ค่อยได้เห็นไง ปกติเนี่ยเวลา complain จาก test rider จากอะไรก็ตามการทำงานเนี่ยก็ อาจจะบอกว่ามีปัญหาทางเทคนิคใช้คำแบบอย่างนี้ใช่ไหมฮะไอ้แต่ตรงเรื่องของภาษามันไม่ใช่ปัญหาทางเทคนิคนะมันเป็นปัญหาปัญหาทางการสื่อสาร แล้วมาคิดไปคิดมาแล้วผมว่าผมเห็นด้วยกับเขานะครับในตอนนั้นนะ เห็นเห็นด้วยอยู่ แล้วพอมาในตอนนี้ ปีนี้นะครับ Honda ก็ยกเครื่องใหม่เลยใช่ไหมล่ะก็ เปิดรับ แนวคิดจากยุโรปไม่ใช่ว่าแค่เปิดรับอย่างเดียวคือเอาคนยุโรปเนี่ยเข้ามาเข้ามานั่งหัวโต๊ะด้วยนะฮะก็คือ เอ่อผอ.ฝ่ายเทคนิคของอาพิเลียนะครับ โรมาโนอาเบซิโนเนี่ยนะฮะก็มานั่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิค แล้วก็ test rider ก็เป็น เอ่อเอสปาการโรด้วย นะครับแล้วก็ทีมงานอะไรต่างๆนี่ก็เข้ามาก็เลยกลายเป็น กลายเป็นว่าการสื่อสารนะผมคิดว่าในตอนนี้เนี่ยผมว่ามันดีขึ้นนะเมื่อเทียบกับ ช่วงที่มาร์คมาร์เกสยังอยู่นะ มี test rider สามคน คนที่ดูแลฝ่ายเทคนิคแต่แรกก็คือคุณเคนคาวาอุจินะฮะคน หน้า เข้มๆหน้าบึ้งๆตึงๆหน่อยนะครับตัวอ้วนๆหน่อยนั่นแหละอ่านั่นก็ก็ ภาพจำก็คือก็แกจะถือแฟ้มใช่ไหมหน้าบึ้งๆแกก็จะ ภาพจำหลายๆคนน่าจะมาจากซูซูกิใช่ไหมเออนะครับแกแกก็เป็นดูแลฝ่ายเทคนิคของซูซูกิมา พอ ซูซูกิ retire นะครับ Honda ก็ดึงมามานั่งในตำแหน่งนี้เหมือนกันนะฮะแกก็สลับกันนะฮะพอได้พอฝ่ายเทคนิคคนใหม่นะฮะจากอาพิเลียมานะฮะอาเบซิโนมาเนี่ย แต่เคนคนนี้ก็ไปดูแลฝ่ายทดสอบทีมงานทดสอบครับ นั่นแหละก็ผนวกกันแล้วก็ลงทดสอบกันถี่เหลือเกินบ่อยเหลือเกิน แล้วก็กลายเป็น Honda ก็อยู่ใน อยู่ใน rank C นะ ไม่ได้รับความช่วยเหลือเท่ากับฤดูกาลนี้แล้วครับในปีหน้าเนี่ยนะ แต่นะฮะไอ้รถ แปดร้อยห้าสิบ cc นะมันก็เป็นเป็น มันมันก็อยู่นอกการทำงานตรงนี้ไงอ่าบางท่านอาจจะสับสนนะครับเดี๋ยวผมชี้แจงตรงนี้แป๊บหนึ่ง เรื่องของโปรเจกต์ แปดร้อยห้าสิบ cc นั่นนั่นก็เป็นอีกอีกส่วนหนึ่งนะ แล้วก็เรื่องของการ ที่จะทดสอบกับรถ หนึ่งพัน cc ซึ่งยังไม่ได้แข่งขันเลยนะฮะจะเป็นแข่งขันปีสุดท้ายในปีหน้าเนี่ยนั่นก็จะเป็นการทำงานอีกอย่างหนึ่งเขาถึงได้แบ่งไงฮะ ว่า ทีมไหนที่มีนักขับทดสอบหลายคนมันก็เป็นเรื่องที่ดีตรงนี้นะ อ่าก็จะแบ่งแบ่งกันชัดเจนเลยอาจจะผมไม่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 คุยถึงทีมอื่นนะฮะเพราะว่าวันนี้เราคุยถึง Honda อย่าง Honda เขาจะแบ่งกันชัดเจนเลยว่า เอสปาการโรเนี่ยดูแล หนึ่งพัน cc หมายถึงครึ่งฤดูกาลแรกนะครับคามิไปดูแล แปดร้อยห้าสิบ cc รถใหม่ แล้วพอ เลย summer break พักครึ่งฤดูกาลจบแล้วก็มา move มารวมกันเพื่อที่จะลุย แปดร้อยห้าสิบ cc เต็มอืมนะครับนี่คือแผน เอาล่ะเพื่อนๆนะครับได้ไปฟังเสียงแล้วเป็นยังไง ถ้าใครไปไม่ถูกก็แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับใน ไอ จี นะครับ Instagram ของทางทากากินากากามิ หรืออาจจะเป็นเพจนั้นช่องนั้นช่องนี้ต่างๆก็อาจจะก๊อปคลิปก๊อปอะไรมาลงก็สามารถที่จะไปดูกันได้เนี่ยนะ ไปฟังกันได้นะฮะ body รถคืออย่าอย่าเพิ่งไปคาดหวังนะครับว่า body มันจะออกมาแบบนั้นแบบนี้ จริงๆ คือ มันยังไม่สมบูรณ์แบบละ นะฮะเรายังไม่รู้หรอกว่ามันจะสมบูรณ์แบบเมื่อไหร่ ครับก็ต้องค่อยๆเข้าได้ทดสอบกันกันไปแต่ Honda ต้องวางแผนดีๆแล้วล่ะในตอนนี้นะเพราะว่า คือการ มาทดสอบในที่นี้มันก็ใช้จ่ายเยอะพอสมควรนะวางแผนวางอะไรไว้สามวันถูกไหมฮะแล้วก็คุณไม่ได้อะไรมาสักเท่าไหร่บางท่านอาจจะรู้สึกว่าใช่เหรอพี่ ก็ดีแล้วเนี่ยฝนตกอ่ะ ก็จะได้ทดสอบเวลาขับสนามเปียกแม้ถ้ามีความคิดแบบนี้ไม่ใช่นะครับแต่ถ้าขำๆผมไม่ว่าอะไรแต่ถ้าเป็นความคิดที่แบบว่าจริงจังเลยอันนี้คือคือคือไม่ใช่นะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์คุณกำลังคิดผิดอยู่เพราะว่าการทดสอบรถนะครับถ้าเลือกได้มันไม่มีใครอยากมาทดสอบฝนตกหรอกเอาเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโจ๊ก ทุกคนก็อยากทดสอบที่มันดินฟ้าอากาศมันได้แดดเปรี้ยงๆได้ยิ่งดีนะครับจะได้ศักยภาพของรถแบบเต็มที่ประมาณนั้น ยี่สิบสองสนามเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรอกครับที่ฝนตกอ่ะจริงๆดังนั้นก็คือ มันก็ต้อง อิงไปทางแห้งอยู่แล้ว ถูกไหมฮะตอนนี้เลยกลายเป็นว่าสองค่ายเนาะ เค ที เอ็ม กับ Honda ไปแล้ว มาทายกันเล่นๆสิฮะว่า ค่ายที่สามเนี่ยจะเป็นค่ายไหนนะครับที่ จะเอารถ แปดร้อยห้าสิบ cc หรือว่ารถใหม่เนี่ยมาโยนโฉมให้แฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยได้เห็นกัน ตอนแรกมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะเอาจริงไปถามใครเขาบอกว่า อาจจะเป็นต้นฤดูกาลอาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย เค ที เอ็ม ก็เหมือนกันเนี่ยบอกหลายครั้งฮะ น่าจะต้นฤดูกาลไปไปมาๆ เค ที เอ็ม จัดก่อนเข้าเลยฮะทั้งที่ปัญหา หนี้สินปัญหาการเงินอะไรต่างๆที่เรามองความชุลมุนวุ่นวายเนี่ยเราต้องลุ้นกันอยู่เนี่ยนะถูกไหม อ่าแล้วก็ Honda ก็อ้าวตามมาเลย <laughs> ไปไปมาๆจะกลายเป็นสองค่ายนี่จะไปบีบอีกอีกสามค่ายที่เหลือใช่ไหมครับก็คือ Yamaha Ducati นะฮะแล้วก็ Aprilia เนี่ย ให้นะครับกระชับเวลาหรือเปล่า เออจะมาเออแล้วเหยลอยชายอยู่แบบนี้ไม่ได้นะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เอาละนะครับก็นี่คือเรื่องราวเนื้อหาสาระนะครับที่นำมาฝากนำมาคุยรู้สึกมีความสุขเลยนะฮะหายไปหลายวันแล้วกลับมาเนี่ยเหมือนไม่ได้เจอกันเป็นเดือนเลยเอาความรู้สึกจริงๆนะครับทุกคนขออวยพรนะครับให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเดินทางสะดวกปลอดภัยรวดเร็วนะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะไปถึงแล้วก็โอเคนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปยังทุกๆท่านนะครับที่อยู่ชายแดนหลายๆจุดเท่าที่ทราบมาเหตุปะทะเนี่ยยังคงรุนแรงต่อเนื่องนะครับยังไม่ได้มีท่าทีแบบว่าจะจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่นักด้วยล่ะ นะฮะส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อย่าง เคร่งครัดอย่างเต็มกำลังเลยในตอนนี้เพื่อที่จะรักษาอธิปไตยของประเทศเรานะครับอ่ะโอเควันนี้ผมลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในพรุ่งนี้สวัสดีครับ